สวัสดีครับ <coughs> ด่านสุดท้ายเนี่ย หวังว่านะ ขอสั้นๆนะ <laughs> สุดท้ายแล้ว ไหนๆก็สุดท้ายแล้วสั้นๆนะ เริ่มงานเลี้ยงประจำปี <coughs> ภาวนา ให้เธอลืมเขา เออ ไม่ใช่หรอก ภาวนาให้กูลืมเขา ไม่ใช่เขาลืมเรา
もしみんなが食卓の前に集まってたら、次は熱々のチーズたっぷりお餅の出番。うん、任せて。
ไอ้ยะ โอ้ อ่านไม่ออก ต่อไปห้ามสอนความรู้ผิดๆให้เด็กๆอีกนะ จะว่ายังไงดีล่ะ ชื่อเทียเก๊าน่ารักกว่าการตะโกนเรียกพิซซ่า เบคอน ซอสมะเขือเทศเยอะเลย แฮม ไม่เสียแรงที่เป็นลูกสาวของพ่อ เข้าใจความตั้งใจของพ่อได้ทันที เนียเก๊าน้อย เธอบอกมาเลยว่าชอบชื่อนี้มั้ย ชอบ หยุดแกล้งเด็กได้แล้ว <coughs> พี่รีบห้ามป้าเทริกับพ่อเร็ว เราทำแค่ก้อนเดียว ถ้า ไอ้สัส ถ้าให้แบ่งคนละชิ้นยังไม่พอเลย แถมบางคนยังจะกินหลายชิ้นด้วย เธอพูดถึงตัวเองที่เป็นเชฟใช่มั้ย เออ ยังมีคนอื่นด้วย อย่าง อ่านไม่ออก ไง ใช่แล้ว เมื่อกี้หล่อนเอาแต่ร้องขอจะมาช่วย คงจะหิวไส้กิ่วแล้วแน่ๆ ถ้าหัวหน้าห้องไม่ได้กักตัวไว้ห้องข้างๆ ป่านนี้หล่อนคงเขมือบก่อนใครแล้ว ฉันว่าหล่อนคงอยากมาแย่งซีนมากกว่า นี่เป็นวิธีที่พี่แสดงความรักต่อเนียเก๊าใช่มั้ย ฮ่าฮ่า ใช่แล้ว แต่อย่าไปพูดแบบนี้ต่อหน้าหล่อนล่ะ หล่อนน่ะหัวร้อนง่าย เคียน่าจะโปรยชีสไปถึงเมื่อไหร่ พอได้แล้วน่า หา ฉันโปรยเยอะไปเหรอ รู้งี้ไม่ยืมแว่นกันแดดมาก็ดี เธอไม่ได้ลืมตามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่ คุณอย่าหั่นหัวหอมพร้อมกับหลับตาสิคะ ระวัง โอ๊ย ฉันหั่นโดนมือแล้ว นายไม่เป็นไรใช่มั้ย เออ ที่แท้ก็เป็นซอสมะเขือเทศ เออ รสชาติใช้ได้ นายอยากโดนซัดสินะ <coughs> ช่างเป็นครอบครัวที่วุ่นวายจริงๆ พวกคุณยืนดูเฉยๆแบบนี้จะดีเหรอ คุณเคียน่าอยากให้เฮียเก๊าน้อยลิ้มรสพิซซ่าโคนในความทรงจำ และอยากให้ทุกคนที่เดินทางหลายหมื่นไมล์มาที่ฐานดวงจันทร์ได้ลิ้มลองฝีมือของเขา ถ้าเราเข้าไปยุ่ง อาจทำลายความตั้งใจอันมีค่านี้ ไม่ต้องห่วง ฉันกับคุณเมย์จะไม่ปล่อยให้ครัวระเบิด แถมพวกคุณเคียน่าก็ได้ศึกษาสูตรอาหารลับที่ท่าน อ่านไม่ออก รวบรวมมาจากการท่องเที่ยวเมื่อวันก่อนเป็นอย่างดี น่าเสียดายจริงๆ ท่านอุตส่าห์ตั้งตารอสวนสนุกปีใหม่ แต่ดันติดภารกิจมากมาย หนึ่งในภารกิจพวกนั้นทำให้ได้สูตรลับที่ว่านี้มา แล้วเธอล่ะ วีต้า การที่เธอแค่ยืนดูในระหว่างที่ทุกคนเตรียมงานกันอย่างมีความสุขมันดีจริง ๆ เหรอ วีไอไม่เข้าใจว่าคุณจะสื่ออะไร ว่าแล้วเชียว เวลาเจอคำถามที่ไม่อยากตอบ เธอก็จะแกล้งโง่ทันที แกล้งโง่ เอาเถอะ เธออยากให้เหตุผลสามข้อเกี่ยวกับความสงสัยของอาจารย์ใหญ่มันเป็นความจริงทั้งหมด เพื่อที่จะเข้าใจแรงจูงใจที่แท้จริงของเธอ เราต้องจัดลำดับเหตุผลทั้งสามข้อใหม่ ความว่างเปล่าในใจทำให้เธอมาที่ฐานดวงจันทร์หลังความฝันปีใหม่จบลง และที่เธอทำทุกอย่างเพื่อทดสอบอาจารย์ใหญ่นั้น ความจริงแล้วเธอกำลังทำให้เฮียเก๊ากลายเป็นส่วนหนึ่งของทุกคนอย่างแท้จริง <coughs> ถึงจะเจอกันแค่ในความฝัน เธอก็อยากตอบแทนเนียเกาที่ทำให้ฝันของเธอเป็นจริง นั่นคือการได้เจอกับเหล่าวีต้าน้อยใช่ไหมล่ะ ตอบแทนกับอะไรวะ กับตระกูลงั้นเหรอ อ่านไม่ออก ดูท่าว่าการจัดฉากที่มากเกินไป จะทำให้พวกเขาเชื่อมโยงพวกมันเข้าด้วยกัน ด้วยสายใยที่เรียกว่าจินตนาการ แค่ได้เห็นปฏิกิริยาของเธอแค่นี้ก็พอแล้ว เอาล่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวก่อน ที่นี่มีคนรักใคร่กันมากเกินไป วีไอรู้สึกหายใจไม่ค่อยออก ก่อนจะไป อย่างน้อยก็กินพิซซ่าตอนร้อนๆสักชิ้นสองชิ้นก็ได้นะ <coughs> สุขสันต์วันเทศกาลฤดูใบไม้ผลินะวีต้า เห็นไหม นี่คือเหตุผลที่ฉันชอบเฝ้าดูเรื่องราวต่างๆ ทั้งๆ ที่หลายครั้งฉันเตรียมจะปิดมันลง แต่ก็ต้องเปิดกลับมาอ่านอีกครั้งเพราะเนื้อเรื่องที่คาดไม่ถึง <coughs> เพราะแบบนี้ ผู้สังเกตการณ์และตัวละครเอกเลยได้พบกันอีกครั้งในตอนจบ และเรื่องนี้ก็น่าสนใจมากขึ้นเพราะเหตุการณ์ไม่คาดคิดเล็กๆนี้ แต่ฉันแค่อยากเห็นเรื่องราวของต้นอ่อนแห่งความปรารถนาอีกต้น ที่ต่างจากฉันก็เท่านั้น ใครจะไม่ทนดูต่อไปได้ไหว แต่ไม่เป็นไร ในที่สุดคราวนี้ก็ถึงตาฉันพูดประโยคนั้นแล้ว ช่วงเวลาแห่งความสุขช่วงแสนสั้น เหล่าเพื่อนพ้องที่อยู่แสนไกล ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะ แล้วก็สุขสันต์เทศกาลฤดูใบไม้ผลิ ยาวนะ เรื่องนี้ยาวนะ มันยาวกว่ากิจกรรมอื่นที่เคยเจอมานะ <coughs> ยาวนะครับ เนื้อเรื่องยาวจริง อันนี้พูดตรงๆเลย ที่เหลือมันเหมือนจะเป็นอย่างอื่นนะ มันไม่ใช่เนื้อเรื่องนะครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยวผมจะไปเล่นเองนะ ผมเล่นเองนั่นแหละนะ คุณเดี๋ยวกูขอเล่นเองเถอะ ไอ้เหี้ย กูต้องดูบทนี้ไหมเนี่ย <coughs> กูต้องดูบทนี้ไหมเนี่ย ขออภัยนะคุณผู้ชมมันเยอะว่ะ น่าจะแป๊บเดียวมั้ง จะเก็บรายละเอียดให้มันเยอะๆนะครับ ผมจะบอกว่ากิจกรรมนี่น่าเบื่อมากเลยนะครับ ผมไม่แปลกใจหรอกที่มันให้ข้ามนะ บางตอน อย่างเหี้ยเลย ไม่สนุกเลย เอาละครับ ถือว่าเนื้อเรื่องใช้ได้ ยาวดี กูอ่านไม่ออกด้วย อ่านมั่วด้วย <laughs> สัตว์ ขนาดสีเขียวยังมีแรงเอสเลยเนี่ย โอ้ย หวังว่าจะใกล้หมดแล้วนะ มีสีขาวอีกก็ กี่นาทีแล้ววะ ห้ามเกิน20นาทีอะ เกิน20นาทีไม่ได้ บางตัวก็ไม่เคยจับเลยนะครับ จับลงในด่าน <laughs> อันนี้ต้องดูไหมอันนี้ โอ้ยอย่างเยอะเลย ไม่ต้องดูก็ได้มั้ง ไม่เอาละ ไอ้เหี้ยเยอะเกิน แม่ง ไอเทมแม่งบานเลย จะยาวหาพ่อหาแม่มาดิ เวนเอ้ย แม่งอย่างเยอะเลยว่ะ สัตว์ โอ้ย การ์ดพิเศษนะครับ ไอ้การ์ดพิเศษนี่ <laughs> แทบจะไม่เคยใช้เลย <laughs> แทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลย ไม่รู้อ่ะ ระบบเกมมันคับแคบเกินอ่ะ โอ้ช่างแม่งไม่เอาละ ไอ้เหี้ยเยอะชิบหายเลย เยอะจนไม่อยากดูแล้ว <coughs> โหมดสอนการเล่นที่เราไม่ได้ดู เพราะกูไม่คิดจะดูอยู่แล้ว <laughs> ความคืบหน้าการเตรียมถึง ความคืบหน้าการเตรียมอะไรวะ 75% ด้วยนะ ความคืบหน้าการเตรียมถึง 75% ไหนวะไอ้เหี้ยเอ้ย อ๋อ นี่ไง ความคืบหน้าการเตรียม จำนวนปัจจุบัน โอ้ย โอเค สรุปกูต้องมาไล่เล่นในพวกเหี้ยนี่แหละ ควายเอ้ย เพื่อจะเอาซุดนะครับ หวีเนอะไม่อยากเล่นเลย ขี้เกียจว่ะ มินิเกมมันส้นตีนเกินอ่ะ ไม่เล่นก็ไม่ได้ กูไม่ได้ชุดถ้าไม่เล่น อย่างเหี้ยเลย ควายเอ้ย ขี้เกียจชิบหายเลย กดเหี้ยอะไรวะเนี่ย ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ